มาอิลิสมาเฮ้ยทำไมถ้ำมันขึ้นแบบนั้นน่ะ อิลิสทุบเร็วเดี๋ยวตัวเองโดนหนีบนะ เร็วๆทุบเฮ้ย
เอ้ ย
อิลิสรีบทุบไม่งั้นเธอจะตาย
อิลิสเอาน้ำราดแล้วเดี๋ยวครอบครัวเราตัวไหม้หมดแล้วพี่ร้อนอ้าย
อิลิสเร็วๆรีบทุบอิลิส
ทุบแล้ว บ้านเราจะระเบิดแล้ว เฮ้ยน้องเร็วๆโอ้ยเร็วๆอย่าเร็ว
ขาดอากาศแล้ว
เร็วเร็ว
อิลิสรีบขุดแล้วรีบขุดแล้วอิลิสขุดแล้วเย้
เร็วเร็วอีกรอบ
ขอบคุณมากลิลิส
เออ ถ้าไม่มี
หัวใจจะวาย
น้องอินลีนนี่คงตายแน่
ใช่น้องก็ไวเหมือนกันนะเนี่ย
ก็พอแล้วเถอะ ตอนนี้ให้น้องพักก่อนให้น้องไปกินข้าวก่อนนี่ก็เย็นแล้วด้วยมาเกิดตอนเย็นไม่ได้อย่างนี้ ตายกันหมดแน่ถ้าบ้านเราท่วมนี่คงเป็นอย่างนี้แน่นอน
ให้น้องยืนพักไปนึง
ก็พอแล้วมั้ง
โอเค